Okay.
สวัสดีครับ ผมช่างเนสนะครับผม สำหรับวันนี้ผมจะพา น้องๆหรือเพื่อนช่างมาซ่อมทีวีซัมซุงพลาสมา สี่สิบสาม นิ้วกันนะครับ ลูกค้าได้แจ้งกับช่างเนสว่า เปิดเครื่องติดไฟสถานะข้างล่างจอกระพริบสามครั้งและดับไปนะครับผม ช่างเนสก็เลยจะทำคลิปขึ้นมาเพื่อให้น้องๆที่กำลังศึกษาในงานซ่อมหรือเพื่อนช่างมือใหม่ที่กำลังหัดทำนะครับ ได้ซ่อมเป็นจะได้ประหยัดเวลาในการทำงานและแก้ไขได้ตรงจุดนะครับผม สำหรับทีวีรุ่นนี้เป็นทีวีซัมซุงนะครับ เป็นทีวีซัมซุงพลาสมา รุ่น พี เอส สี่สาม เอฟ สี่ศูนย์ศูนย์ เอ อาร์ นะครับผม สำหรับวิธีการตรวจเช็คนะครับ ให้เพื่อนช่างใช้มิเตอร์นะครับผม ตั้งย่านมิเตอร์นะครับ ไปตำแหน่งติ๊ดๆนะครับผม แบบนี้นะครับ อ่าให้ใช้สายสีดำนะครับ แตะไปที่โครงของทีวีนะครับผม คือสักเป็นกราวนะครับ ตรงด้านหลังทีวีจะมีสติกเกอร์ระบุไว้ชัดเจนนะครับว่าไฟ วี เอ ห้าสิบแปด โวลต์ ไฟ วี เอส สองร้อยแปด โวลต์นะครับผม ที่ทาง ซัมซุง เขาได้ผลิต มานะครับ สำหรับวิธีการตรวจเช็คนะครับ ให้เพื่อนช่าง หาตำแหน่ง test point ของบอร์ด supply นะครับผม ในบอร์ด supply จะมีเขาจะบอกไว้ไว้เลยนะครับว่าตำแหน่ง วี เอส ตรงนี้นะครับ กับตำแหน่ง วี เอ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับพี่ช่าง โอเค ใช้มิเตอร์นะครับ แตะไปเลย เห็นเนาะ เมื่อแตะไปแล้วได้ยินเสียงตี๊ดแบบนี้แสดงว่าในส่วนของ วี เอส ช็อตอยู่นะครับ ในส่วนของ วี เอ ไม่ช็อตนะครับผม อ่า อ่า ตรงนี้นะครับผมได้เอามิเตอร์ จ้ำกับ วี เอส ไว้นะครับ เพื่อจะ <laughs> ตรวจสอบการช็อตโหลดของ วี เอส นะครับ เมื่อเพื่อนช่างเดินตามสาย วี เอส มานะครับผม วี เอส กับ วี เอ ครับ เขาจะมาเข้าที่บอร์ดไดนะครับผม ตรงนี้เขาเรียกว่าบอร์ดไดนะครับ ให้เพื่อนช่างทดลองถอดสายแพรก่อนนะครับ สายแพรที่จะไปเลี้ยงเมมบอร์ดนะครับผม นะครับ สายแพรที่ไปเลี้ยงเมมบอร์ดนะครับ ให้ปลดออกทีละเส้นนะครับผม อ่า เมื่อปลด สายแพรที่ไปเลี้ยงเมมบอร์ดละ เสียงปี๊ดยังไม่หายก็หมายความว่ายังมีตัวช็อตอยู่นะครับผม ให้เพื่อนช่างลองถอดสายแพรที่ไปเลี้ยงจอดูนะครับ ค่อยๆถอดนะครับผม ถ้ามัน อ่า ถอดสายเส้นยังดังอยู่ก็หมายความว่า ยังมีโหลดช็อตอยู่นะครับ ผมจะปลดออก อ่ายังดังอยู่นะครับผม ปลดตัวที่สาม ก็ยังดังอยู่นะครับ ปลดตัวที่สี่ อ่าก็ยังดังอยู่นะครับ เมื่อ ถอดสายแพร ทั้งสี่เส้นแล้วเสียงยังดังอยู่นะครับก็แสดงว่ายังมีโหลดช็อตอยู่นะครับผม ผมจะถอดในส่วนของไฟที่จ่ายไปเลี้ยง บอร์ดไดนะครับแล้วนะครับ อ่าเมื่อถอดออกแล้ว เสียงหายก็หมายความว่า บอร์ด power supply ดีแน่นอนครับผม ไม่ช็อตนะครับ จะลองเสียบอีกดูอีกทีนะครับผม อ่าหมายความว่าในส่วนในส่วนนี้ที่มันช็อตก็คือในส่วนของบอร์ดไดครับผมมีปัญหา เดี๋ยวผมจะถอดบอร์ดไดออกมาแล้วก็จะ ลองเช็คดูตัวเสียนะครับว่าส่วนไหนจะเสียนะครับผม โอเคนะครับในส่วนนี้ช่างนี้ก็จะมา บอกวิธีการตรวจเช็คนะครับผมพื้นฐานกับบอร์ด Y ไดบอร์ดนี้นะครับ เริ่มต้นก็ ให้เพื่อนช่างตั้งย่านมิเตอร์ไปย่านติดๆนะครับผม ย่านวัดโอห์มนะครับย่านติดๆก็ ให้ ดูตรงส่วนของ ไอ จี บี ที ตรงนี้แล้วนะครับ ตรงที่แปะแปะ heat sink ตรงนี้นะครับเป็นจุดอ่อนของเขานะครับผม เป็นหัวใจหลักเลยก็ว่าได้นะครับ ให้เพื่อนช่างลองทำการวัดดูนะครับ วัดดู ในส่วนของ ไอ จี บี ที พวกชิป แบบชิป แบบแปะชิปตรงนี้นะครับก็เสียบ่อยนะครับในส่วนบอร์ด ในส่วนของบอร์ด Y ไดบอร์ดนี้ช่างนี้ก็เจอในส่วนของ ไอ จี บี ที เบอร์ อาร์ จี พี สามหก เค สอง ตัวนี้นะครับเสียอยู่ แล้วก็ช่างนี้ก็ไล่ ไล่วัดไปเรื่อยๆนะครับจนมาเจอในส่วนของ ไอ จี บี ที แล้วก็ไดโอด แปะชิปตรงนี้เสียอยู่นะครับ ไอ จี บี ที ของเขาก็คือเบอร์ เอฟ จี ดี สี่ห้าสามหก นะครับ ตรงตำแหน่ง ดี ห้าศูนย์หนึ่งสี่ ช็อตอยู่นะครับผม แล้วก็จะเจอในส่วนของไดโอดนะครับตำแหน่ง ดี ห้าศูนย์ห้าเจ็ด เป็นเบอร์ เอส เอฟ หนึ่งศูนย์ เอ สี่ศูนย์ศูนย์ เอช ดี นะครับช็อตอยู่ ช่างเนสแนะนำเวลาเพื่อนๆวัดหาอะไหล่ตัวที่เสียนะครับ ให้วัดให้ละเอียดนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นพวกไดโอดหรือ capacitor หรือจะเป็นพวก R chip หรือจะเป็น ไอ จี บี ที MOSFET หรือ ไอ ซี ต่างๆนะครับผม ให้เพื่อนช่างวัดให้ละเอียด เวลาเพื่อนช่างวัดไม่ละเอียดแล้ว เวลาเพื่อนช่างใส่อะไรตัวใหม่ไปละ แล้วเอาไปลอง ถ้าเกิดว่าบอร์ดไว้ยังมีอะไรตัวที่เสียอยู่ อะไรตัวที่เพื่อนช่างได้ใส่ไปอ่ะ จะช็อตหมดเลยนะครับผม จะทำให้เพื่อนช่างนี้เสียเวลาแล้วก็เสียเงินค่าอะไรสองต่อด้วยครับ ผมว่าไม่คุ้มเลยนะครับผมถ้าถ้าเป็นแบบนั้นนะครับ ก็เลยจะแนะนำให้เพื่อนช่างวัดให้ละเอียดแล้วกันนะครับผม จะได้ซ่อมทีเดียวให้มันจบนะครับ จะได้ไม่ไม่เปลืองอะไรนะครับผมสำหรับขั้นตอนต่อไปช่างเนสก็จะเอาในส่วนของบอร์ด Wire Drive บอร์ดนี้นะครับ ไปติดตั้งกับทีวีแล้ว เดี๋ยวมาลองดูครับว่ามันจะเปิดติดไหมนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนอะไรตัวที่เสียไปละ ในส่วนนี้เนี่ยผมจะเอาในส่วนของบอร์ด Y เนี่ย เอาไปติดไว้แล้วนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะประกอบให้ท่านผู้ชมได้ดู เวลาประกอบนะครับย้ำให้ใส่น็อตให้ครบนะครับผมในส่วนของบอร์ดไดนะครับ เขามีกี่ตัวต้องต้องใส่ให้ครบๆนะครับ ไม่งั้นเวลาเปิดเครื่องมาอาจจะเกิดการช็อตเลยก็ได้นะครับผม ย้ำนะครับต้องใส่น็อตให้ครบนะครับผม เพราะทีวีพลาสมาไม่เหมือน แอล อี ดี นะครับโอเคสนุกจากนั้นก็ใส่สายแพรนะครับผม ต้องระมัดระวังนะครับในการใส่สายแพรนะครับ มัน มันบางมาก เวลาใส่ต้องใส่ตรงๆนะครับ ตรวจเช็คด้วยนะครับ ให้มันแน่นนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ประกอบทั้งบอร์ด ไวไดเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนอะไหล่ตัวที่เสียไปละ ตอนนี้ ผมก็จะพาเพื่อนช่างมาลอง test ในจุดของ วี วี เอส เมื่อกี้นะครับ ยังช็อตอยู่นะครับ ต้องมาดูกันว่าตอนนี้มันจะเป็นยังไงนะครับผม ตอนนี้ วี เอส ไม่ช็อตแล้วนะครับผม วี เอ อ่า วี เอ ก็ไม่ช็อตนะครับผม ไม่ช็อตทั้งสองละ เดี๋ยวจะลองเสียบปลั๊ก ดูเลยครับว่ามันจะติดไหมนะครับ ตอนนี้ก็จะมาทดลองเสียบปลั๊กเปิดใช้งานดูนะครับว่า ทีวีจะเปิดติดได้หรือเปล่า จะมีภาพออกไหมนะครับผม ผมจะเปิดสวิตช์แล้วนะครับ อ่าครับ เมื่อผม on สวิตช์ก็โลโก้ซัมซุงขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่า ติดแล้วครับผม มีสโนปแล้วครับ ทีวีเครื่องนี้จอเป็นเส้นหนึ่งเส้นนะครับผม คิดว่าน่าจะ เป็นมาตั้งแต่เจ้าของแล้วครับ โอเคนะครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ ทีวี รุ่นนี้นะครับผม